รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นับเป็นที่ประจักษ์ว่า โครงการพัฒนาพื้นที่สระบ่อดินขาว ได้ลดภัยแล้ง สร้างสมดุล พัฒนายั่งยืน ซึ่งนางสมคิดฉายงาม ราษฎรหมู่ที่1 ตำบลพรหมนิมิตร อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ได้สะท้อนความรู้สึกที่ฝังจำ โดยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี
กว่าจะได้น้ำตรงนี้นะ มีนายกสมเกียรติ กำนันวี คุณสายเป็นหัวหน้าทรัพย์สิน ผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็นายอำเภอ เขารวมตัวกันหมดเลย เขาช่วยตรงนี้ ยื่นเรื่องไปทรัพย์สินใหญ่ที่พระราชวัง ก็เลยมาเป็นตรงนี้ได้เนี่ย ทำกระทันหันเลยเนี่ย2 เดือนกว่าๆก็เสร็จเนี่ย ในหลวงเสด็จเลย ชาวบ้านก็ดีใจกันนะเนี่ยในหลวงเสด็จน่ะ <laughs> บ้านเราใช่ไหมล่ะ ในหลวงมาใครก็ไม่เคยเห็นก็อยากจะพบ ในหลวงมาถึงหน้าบ้านป้านะ ยังถามว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง พูดดีมาก ในหลวงใจดี เวลาชินีก็ใจดี ท่านดีมากจ้ะ ห่วงใยประชาชน ประชาชนปลื้มใจจ้ะ ที่ในหลวงเสด็จ ท่านดีมากเลยคำพูดของท่านนะจ๊ะ พวกเราทุกคนก็ดีใจที่ได้เห็นในหลวง เห็นท่านราชินีท่านเสด็จมานี่จ้ะ ดีใจมาก เอาน้ำมาให้เราทำกินทุกวันนี้นี่จ้ะ เราถึงมีที่ทำกินเราอยู่ได้ ตรงที่เรามีน้ำนี่จ้ะ รู้สึกดีใจจ้ะ ดีใจมากๆ ที่ในหลวงทำให้เราได้ ที่อยู่ในใจเลยก็คืออยากจะบอกในหลวงรักในหลวงมากๆเลยจ้ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร โครงการนี้จึงผสานประโยชน์ร่วมกันผ่านการบูรณาการอย่างมีส่วนร่วม
โครงการพัฒนาสระบ่อดินขาวเนี่ยเรามีเกษตรกรที่ทำการเกษตรอยู่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทั้งสองพระองค์เนี่ยก็ได้มีความห่วงใยเกษตรกรนะครับจึงได้ดำเนินการในเรื่องของพัฒนาแหล่งน้ำสระบ่อดินขาวจริงๆแล้วตำบลสองตำบลได้ร่วมกับสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เพื่อพัฒนาในพื้นที่ของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับเพื่อจะพัฒนาแหล่งน้ำและการใช้น้ำให้กับเกษตรกรน้ำเป็นสิ่งสำคัญกับเกษตรกรทุกอย่างการพัฒนาทางกรมชลประทานนะครับมีความห่วงใยเกษตรกรในเรื่องของดึงน้ำเพื่อเติมน้ำให้กับสระบ่อดินขาวในช่วงฤดูแล้งและฤดูน้ำหลากเราก็ต้องบริหารจัดการน้ำควบคู่กันไปทั้งฤดูแล้งฤดูน้ำหลากหลังจากท่านเสด็จเมื่อปี 2563 สระบ่อดินขาวก็ได้มีการพัฒนาในรูปของการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อเชื่อมโยงน้ำ แหล่งน้ำให้เชื่อมโยงกัน สระบ่อดินขาวอีกด้านหนึ่งเป็นบ่อหน่วงน้ำที่ให้กรมชลประทานดำเนินการพัฒนาในเรื่องของ เก็บกักน้ำเพื่อมาใช้ในช่วงฤดูแล้งใช้ในเรื่องของอุปโภคบริโภคด้วยตอนนี้ก็มีการพัฒนาในเรื่องของการ เก็บกักน้ำเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำขึ้นก็คือขุดเพิ่มขึ้นจากเดิมเก็บน้ำได้ 5,300 ลูกบาศก์เมตรเราขุดเพิ่มประมาณ 1,600 ลูกบาศก์เมตรก็จะมีน้ำเก็บกักเพิ่มขึ้นเป็น 6,900 ลูกบาศก์เมตรเพื่อใช้ในช่วงฤดูแล้งและก็ช่วงฤดูที่ บริหารจัดการน้ำในช่วงน้ำหลากด้วย
สนับสนุนโดย
ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ซามูไร Wi-Fi The world is your.
และตอนนี้นะครับเราได้มาถึงโกเซนฟาร์มนะครับเป็นคาเฟ่แห่งใหม่เรียกได้ว่าเป็นสถานที่เช็คอินแห่งใหม่ที่ใครมาหัวหินไม่ควรพลาดเลยนะครับและบอกเลยว่าที่นี่ไม่ใช่คาเฟ่ธรรมดาธรรมดาเพราะว่าข้างในมีไดโนเสาร์ครับ อยากรู้ใช่ไหมว่าไดโนเสาร์ยังไงอะไรยังไงไปดูดีกว่ามา โดยการตกแต่งของที่นี่นะครับเขาก็จะใช้วัสดุเป็นไม้ไผ่นะครับเป็นสไตล์บาหลีเพื่อให้ได้ feel แห่งการย้อนยุคเพราะว่าที่นี่ฮะ เป็นฟาร์มไดโนเสาร์ไม่ใช่นะครับที่นี่เป็นคาเฟ่ครับไปดูกัน พอเข้ามาด้านในนะครับบรรยากาศก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับเป็นการตกแต่งล้อมาจากข้างหน้านะครับโดยใช้ไม้ไผ่นะครับซึ่ง บอกเลยว่าสไตล์การตกแต่งที่นี่เนี่ยมันให้ feeling ที่แบบ ย้อนยุคจริงๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราสั่งแล้วเราไปเดินดูบรรยากาศรอบๆกันครับ และห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องคั่วกาแฟนะครับซึ่งเขาก็คือตกแต่งตรงนี้เนี่ยให้มันเป็นกระจกก็คือถ้าเกิดสมมติเรามาที่นี่เนี่ยเรานั่งในร้าน ก็สามารถดูขั้นตอนการคั่วกาแฟของที่นี่ได้นะครับผมแต่เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าการตกแต่งที่นี่คือเขาจะเป็น feel แบบ ยุค Jurassic Park อะไรเงี้ยนะมันก็จะเป็น feel แบบมีหินมีไม้ไผ่ อะไรแบบนี้เท่ดีครับมาถ่ายรูปที่นี่น่าจะสวย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอเครื่องดื่มของเราแล้วเราออกไปถ่ายรูปเล่นกันครับ และตอนนี้นะครับเราก็ได้เมนูครบแล้วนะครับ ซึ่งแต่ละเมนูบอกเลยว่าน่าทานมากๆนะครับ เมนูที่1นะครับเป็น ลอดช่องเค้กนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เค้กทุเรียนนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นเครปเค้กสตรอเบอรี่นะครับ และอันนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นทีเด็ดของร้านโกเซมเลยนะครับ นั่นคือวุ้นมะพร้าวไส้ทะลัก นี่เขาบอกว่าเป็นของฝากทีเด็ดของทางร้านเลยนะครับ ใครมาต้องห้ามพลาดซื้อกลับไปนะครับ นอกจากของหวานที่นี่จะอร่อยแล้วนะครับ จริงๆที่นี่เนี่ยยังขึ้นชื่อเรื่องของกาแฟนะครับ เพราะที่นี่มีแบบกาแฟหลายอย่างมากเลย มีเครื่องดริป มีเครื่องคั่ว คือเป็นร้านที่เด่นเรื่องกาแฟมากนะครับ เพราะฉะนั้น เราเลยพลาดที่จะสั่งมาไม่ได้นะครับ ตรงนี้มี2อย่างที่เป็นกาแฟ อย่างแรกเขาบอกว่าอันนี้เป็น signature ของทางร้านเลยนะครับ มีชื่อเมนูว่าณปราณ ซึ่งณปราณเนี่ยจะเป็นกาแฟผสมกับ สับปะรด งงเลย ผมก็งงตอนแรกที่เขาบอกว่าเอ้ยเป็นกาแฟผสมสับปะรด ก็งงว่า มันเข้ากันยังไง แล้วมันจะ กินไปเนี่ย feeling มันจะเป็นยังไง ทางเดียวที่จะรู้คือต้องลองนะครับ โอเค เรามาลองกันเลย คือบอกก่อนว่าพุทธเป็นคนที่ปกติไม่ค่อยได้ทานกาแฟ แต่ว่าแก้วนี้เนี่ยทานง่ายมากครับ เพราะว่ามันให้ feeling เหมือนเรา ทาน น้ำสับปะรดปั่น ที่มีกลิ่นกาแฟ แบบหอมๆตามมา ก็เลยทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ ทานง่าย มันเป็น feel เหมือนแบบ เรากินน้ำผลไม้ปั่นแก้วนึงโดยที่แบบมีกลิ่นกาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับ อร่อยเลย และอันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ตอนแรกเนี่ยคือ ผมไม่ได้เห็นในเมนูหรอก แต่ว่า ผมเห็นไอ้เครื่องดริปกาแฟสกัดเย็นข้างล่างนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย เครื่องมันดูเจ๋งดีอะไรเงี้ย ขั้นตอนมันดูเจ๋งดี พี่เขาก็เลยสั่งมาให้ลองนะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าเป็นอย่างไร เขาบอกว่าวิธีการกินก็คือกินแบบ on the rock นะครับ on the rock ก็คือเป็นกาแฟ แล้วก็มีน้ำแข็ง ไม่ผสมอย่างอื่นเลยนะครับ คือผมไม่ใช่คอกาแฟนะ ผมก็บอกไม่ได้ว่า feeling ของการทานกาแฟมันเป็นยังไง แต่ผมเชื่อว่า ถ้าเกิดคอแฟนมากินอ่ะมันต้องอร่อยแน่เลยอ่ะผมพูดอย่างนี้แล้วกัน มันเป็นรสชาติที่แบบขนาดฟุตไม่ได้เป็นคนที่แบบเป็นคอกาแฟอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันก็ให้ความรู้สึกที่แบบ กินได้อ่ะแล้วก็เป็น feel แบบ หอมๆแบบกินเข้าไปแล้วหอมเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะไม่เหมือนกับกาแฟทั่วไปที่เรากินเนื่องจากวิธีการมันอาจจะเป็นสกัดเย็นนะ มันก็อาจจะให้ feeling อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่ง พูดตามตรงฟุตไม่เคยลองอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่กินกาแฟสกัดเย็นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราทานกันพอหอมปากหอมคอนะครับไม่งั้นจะเบาหวานขึ้นซะก่อน เพราะว่าที่นี่นะฮะนอกจากจะมีเครื่องดื่มและของหวานที่อร่อยแล้วนะครับอย่างที่บอกไปว่าที่นี่คือฟาร์มไดโนเสาร์ เราจะพลาดไปดูไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ไปดูไดโนเสาร์ที่ร้านโกเซมคาเฟ่กันครับไป นี่ครับไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลย มีทั้งหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับก็ใครที่มาที่นี่นะครับนอกจากจะมาสั่งเค้กแล้วสั่งเครื่องดื่มแล้วนะครับรอบๆนี้ก็ห้ามพลาดนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่2ตัวนี้ครับยังมีทางนู้นอีกไปดูกันครับ ตรงนี้ก็จะมีกระท่อมที่เป็นโซนนั่ง outdoor นะครับวันไหนอากาศดีๆหรือว่าช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยผมว่ามานั่งข้างนอกก็ให้ feeling แบบชิลๆดี และนี่ที่เด็ดเลยตรงนี้มีหลายตัวมากนะครับ ดู ไทรเซราทอปสเตโกซอรัส คอยาวก็มี ภูเขาไฟก็มี เป็นไง 1 2 3 4 5 6 7แค่โซนนี้มีไดโนเสาร์7ตัว เจ๋งเลยอะ แล้วก็มันไม่ได้เป็นไดโนเสาร์ที่แบบ ตัวเล็กๆดูแบบกิ้งกองกิ้งกองนะครับคือผมรู้สึกว่ามันเป็นไดโนเสาร์ที่แบบ โคตรจริงจังอะเดี๋ยวลองไปจับดูว่ามันทำมาจากอะไร คือทำมาจากปูนเลยครับทุกคน ไม่ได้แบบเอ้ยเป็นพลาสติกอะไรแบบง่ายๆนะที่นี่คือเขาแบบลงทุนมากนะครับเดี๋ยวไปเดินดูฝั่งนู้นกันต้องข้ามแม่น้ำ จูราสสิกพาร์คนิดนึง นี่ <laughs> ใหญ่มากทุกคนดูดิ นี่คือแบบเราเข้ามายืนใต้ท้องมันได้เลยนะ คือผมว่าเขาน่าจะสร้างแบบ สร้างให้มีขนาดแบบ สมจริงเลยอะ ตัวใหญ่แบบตัวใหญ่จริงๆ คือบางทีแบบเราอาจจะเคยเห็นรูปปั้นไดโนเสาร์แบบตัวเล็กๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ตื่นเต้นแต่ถ้าเกิด ใครชอบไดโนเสาร์นะชอบ feeling แบบ สัตว์ดึกดำบรรพ์นะที่นี่ผมว่าให้ feeling แบบอีกแบบหนึ่งเจ๋งดี ก่อนจะออกเดินทางนะครับฟุตอยากจะบอกกับทุกคนนิดนึงครับว่าการเดินทางในทริปนี้นะครับเราได้แอปบี้จำกัดเป็นคนดูแลการเดินทางทั้งหมดให้กับเรานะครับบอกเลยว่ารถตู้สะอาดใหญ่นั่งสบายและพี่คนขับน่ารักใจดีมากๆครับไปดูกันดีกว่าครับ
สนับสนุนโดย
ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
รถตู้บริษัท แอ๊บบี้ จำกัด
เราอยู่กันที่โรงแรมไอสนุกนะครับรีสอร์ทแอนด์สูทหัวหินนะครับบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยบรรยากาศดีมากดูข้างหลังเราก่อนเข้ามาเจอสระว่ายน้ำใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับแล้วตึกเอยอะไรเอยบอกเลยว่าครบครันสวยจริงๆนะครับและที่นี่นะครับมีห้องถึง154ห้องและมีห้องให้เลือกถึง9แบบนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมพาคุณผู้ชมไปดูสัก 1-2 แบบแบบสุดๆเลยแบบสวยๆที่เขาว่าเป็นทีเด็ดของที่นี่เลยเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไง ว้าว และนี่เป็นห้องแรกที่เราพามาดูนะครับ โหบอกเลยว่า สวยมากเลยครับทุกคน ห้องนี้นะครับคือห้อง deluxe นั่นเองครับ ซึ่งผมชอบสไตล์การตกแต่งมากเลยครับ เนี่ยชอบที่มันเป็นแบบมี texture ไม้ texture ปูนมี texture พื้นผิวที่มันแตกต่างกันนะครับ แล้วห้องน้ำก็เป็น feel แบบว่า เป็นห้องน้ำเปิดโล่งนะครับ ให้ feel แบบ มันเข้าถึงได้ง่ายอะไรเงี้ยครับ และที่สำคัญนะครับ นอกจากภายในห้องจะดูดีแล้วนะครับ วิวของห้องนี้ถือว่าที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมองออกไปตรงนี้เนี่ยจะเป็นวิวภูเขา และก็เห็นสระว่ายน้ำของทางโรงแรมด้วย เดี๋ยวเราออกไปดูกันครับ ตรงนี้นี่ ให้ความรู้สึกที่แบบ cozy มากๆเลยนะครับทุกคน ถ้ามองออกไปอย่างเดียววิวนี่มันก็เหมือนเราอยู่แบบเชียงใหม่เชียงรายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าภูเขาตรงนี้ค่อนข้างสวย แต่ที่สำคัญนี่เลยครับ เห็นสระว่ายน้ำซึ่งสระว่ายน้ำของทางโรงแรมมันไม่ได้เป็นสระว่ายน้ำแบบเล็กๆอะไรเงี้ย มันเป็นสระว่ายน้ำที่แบบค่อนข้างใหญ่ มีบาร์เห็นตึกฝั่งนู้นซึ่งตึกของทางโรงแรมก็สวยมากเช่นกัน ก็เลยเป็นห้องที่ค่อนข้างลงตัวสุดๆเลยครับ และมาถึงอีกห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งห้องนี้บอกเลยว่าอลังการมากๆ เพราะว่าห้องนี้คือห้องสวีทนะครับ แถมเป็น pool view ด้วยนะครับ จริงๆห้องที่โรงแรมไอสนุกเนี่ยเป็น pool view เกือบทุกห้องนะครับ เพราะว่าทั้งตึกด้านนี้เนี่ยจะเป็นวิวสระว่ายน้ำหมดเลย ซึ่งที่สำคัญอย่างที่บอกไปครับว่านอกจากจะเห็นสระว่ายน้ำแล้วทุกห้องยังเห็นวิวภูเขาด้วยนะครับ ดีมากๆเลยครับ นอกจากห้องสวีทนะครับที่นี่ยังมีห้องอีกหลายแบบเลย เราพามาดูแค่ 2 แบบเองนะฮะจริงๆยังมีห้องที่เป็นห้องสตูดิโอห้อง suite pool view ห้องจากุซี่สูทนะครับและเขาบอกว่ามีห้องที่เป็น pool access ด้วยนะครับก็คือสามารถลงสระว่ายน้ำจากห้องได้เลยนะครับ
วันนี้นะครับเราได้ไปกันหลายสถานที่เลย ไม่ว่าจะเป็นโกเซมคอฟฟี่ที่เป็นคาเฟ่สไตล์บาหลีที่มีไดโนเสาร์เป็นไฮไลท์บอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดใครที่ผ่านมาเนี่ยห้ามพลาดเลยครับ และที่สำคัญนะครับที่พักของเราที่สวยมากๆไอสนุกรีสอร์ทแอนด์สูตรหัวหิน ถ้าเกิดใครได้มาเนี่ยประทับใจอย่างแน่นอนครับ แต่น่าเสียดายครับวันนี้เวลาของเราหมดซะแล้วครับ แต่ว่าในสัปดาห์หน้านะครับฟุตยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจและกิจกรรมดีๆ มาฝากทุกคนอีกเพียบเลย สามารถติดตามได้ในรายการบันทึกท่องเที่ยว ทุกวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มครึ่งทางททบ 5 ดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 นะครับ วันนี้ฟุตขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ธนาคารออมสินเปิดตัวโครงการปลูกป้องโลก ปลูกป่า 50,000 ไร่ จังหวัดเลย มุ่งสู่ Net Zero Target ธนาคารออมสินได้เดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายด้านความรับผิดชอบต่อสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ตามนโยบายของรัฐบาล ตั้งเป้าหมายในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ GHG Net Zero in 2050 ซึ่งในครั้งนี้ได้ลงพื้นที่จังหวัดเลย ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ และชาวบ้านในพื้นที่ ร่วมปลูกป่า ณ ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าภูเปื่อย ป่าภูขี้เถ้า และป่าภูเรือ อำเภอด่านซ้าย และบ้านโป่งกวาง อำเภอภูเรือ รวมจำนวน 1,600 ไร่ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชน พร้อมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ นอกจากนี้การดำเนินโครงการปลูกป้องโลก ยังก่อให้เกิดรายได้ของคนในชุมชนอีกด้วย
สำหรับโครงการนี้นะครับได้รับการประสานจากธนาคารออมสินของเรานะครับมาสำรวจตรวจสอบพื้นที่นะครับว่ามีพื้นที่เหมาะสมในการที่จะดำเนินการปลูกป่าหรือไม่โดยร่วมกับชาวบ้านจึงได้ดำเนินโครงการปลูกป่าสำหรับประโยชน์ก็เป็นการจ้างแรงงานในพื้นที่นะครับชาวบ้านที่นี่ได้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาพื้นที่ป่า
เราได้ผืนป่าที่ถูกบุกรุกคืนให้กับทางชุมชน แล้วก็ผมมีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นจากโครงการนี้ครับเพราะว่าเราได้มาดูแลป่าขอขอบคุณธนาคารออมสินนะครับที่ให้ความสนับสนุนในการปลูกป่าในครั้งนี้ครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่มาช่วยกันปลูกป่าในวันนี้ หนูอยากให้โลกของเรามีป่าเยอะๆเลยค่ะ
โดยธนาคารมีแผนปลูกป่าทั่วประเทศจำนวน 50,000 ไร่ ในระยะเวลา 10 ปี ตั้งแต่ปี 2567 ถึง 2576 ซึ่งโครงการนี้จะดำเนินงานควบคู่กับการพัฒนาชุมชน สู่ความยั่งยืนในทุกมิติ เพิ่มพื้นที่สีเขียว สร้างงาน สร้างรายได้ สร้างความสัมพันธ์ เพื่อเกิดเป็นเครือข่ายอนุรักษ์ป่าอย่างยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม